สวัสดีค่ะ แอมจิดาภากับรายการ Rama Variety รายการที่เปิดมิติใหม่รู้ลึกรู้จริงเรื่องสุขภาพใกล้ตัวคุณค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แอมรับหน้าที่จากพี่ดาวเลยค่ะ พาคุณผู้ชมทุกท่านออกนอกสถานที่กันอีกแล้วค่ะ มาอยู่กันที่สาขาวิชานิติเวชศาสตร์ค่ะ ภาควิชาพยาธิวิทยาคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี โดยจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูการทำงานไปทัวร์ยังจุดต่างๆ ถ้าพร้อมแล้วตามแอมมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้แอมอยู่ที่หน้าห้องสาขาวิชานิติเวชศาสตร์ค่ะ ซึ่งจะพาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ มาดูการทำงานของสาขา รวมถึงจะพาไปทัวร์ยังจุดต่างๆ แอมได้นัดอาจารย์ไว้แล้ว ตามมาเลยค่ะ วันนี้แอมอยากรู้เลยค่ะ ถ้าพูดถึงแพทย์นิติเวชคืออะไรคะ
ครับก็ถ้าแพทย์นิติเวชถ้าคนทั่วไปฟังเอ้ย
อ่า
แพทย์ที่ดูเกี่ยวกับศพอย่างเดียวใช่ไหมครับแต่จ่ริงๆมันไม่ใช่นะครับแพทย์นิติเวชเนี่ยจริงๆถ้าให้พูดคือแพทย์ที่ใช้ความรู้ทางการแพทย์นะครับเพื่อแก้ปัญหาทางกฎหมาย
ใช อืม อ๋อ
ครับอย่างเช่นมีคนถามว่าเฮ้ยแผลอย่างนี้รักษานานเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับแพทย์นิติเวชก็จะช่วยไปตอบปัญหาทางนี้ได้เพราะฉะนั้นจริงๆคือไม่ได้ดูแต่ศพนะครับดูหลายๆอย่างด้วยครับ
อืม ค่ะ ก็คือเราใช้ความรู้ความสามารถเกี่ยวกับการแพทย์ของเราเนาะมาใช้ในการพิสูจน์ต่างๆที่หลายคนอาจจะยังสงสัย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่
อยู่
ใช้ตอบปัญหาให้ ศาล
เออ
พนักงานสอบสวน
ตำรวจแล้วก็อัยการอะไรแบบเนี้ยครับเพื่อเขาจะได้เข้าใจมากขึ้นครับเพราะว่าคนทั่วไป
โอ้ อันนี้เปิดโลกแอมเลยนะคะแล้วก็เชื่อว่าเปิดโลกคุณผู้ชมเหมือนกันนะคะถัดมาเลยค่ะอยากรู้ว่าเราต้องทำอย่างไรคะถึงเราจะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
สามารถเป็นแพทย์นิติเวชได้คะ
เวชได้โดยตามปกติเราก็จะเรียนแพทยศาสตร์บัณฑิตก่อนก็คือเรียนจบหมอธรรมดาค่ะทั่วไป6 ปีก่อนนะคะแล้วก็จะมาต่อเฉพาะทางก็คือมาต่อเป็นแพทย์ประจำบ้านหรือว่าเรียกว่า resident นะคะอีก3ปีใช่ค่ะ
อืม อ๋อ อืม ค่ะ ก็คือเรียนมา6ปีมาต่อแพทย์เฉพาะทางหรือแพทย์ประจำบ้านเนาะอีก 3 ปี
ใช่ ใช่ค่ะ อีก 3ปีใช่ค่ะ
แล้วก็สามารถมาเป็นอยู่ที่เกี่ยวกับทำงานกับแพทย์นิติเวชได้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะก็จะจบเป็นแพทย์นิติเวช
อืมแล้วมีหน้าที่อื่นๆที่แพทย์นิติเวชต้องทำเพิ่มเติมไหมจากที่แบบอาจารย์หมิวได้แนะนำมาเมื่อกี้ค่ะ
ถ้าเทียบกับแพทย์ทั่วไปแพทย์นิติเวชทำหน้าที่อะไรบ้างคือ
ค่ะ
หลักๆคือแพทย์นิติเวชทำอยู่สองอย่างนะครับ
อ่ะสองอย่างคุณผู้ชมอย่างแรกเลย
ครับก็คือ ดูแลผู้ป่วยคดี
อืม
ผู้ป่วยคดีคืออย่างไงอย่างเช่นคนนี้โดนทำร้ายมา คนนี้
อืม
โดนต่อยหน้ามาประสบอุบัติเหตุมาพวกนี้เขาเรียกผู้ป่วยคดีทั้งหมด
อ
อือหือ
ซึ่งผู้ป่วยคดีกลุ่มืนี้เนี่ย
ม
ที่เขาต้องการคือเขาต้องการอย่างเมื่อกี้ที่พูดไปตั้งแต่ต้นว่าเฮ้ยแผลนี้รักษานานเท่าไหร่
ค่ะ
ก็คือพอรักษาอะไรหายเสร็จคือผู้ผมอาจจะไม่ได้เป็นกลุ่มที่ช่วยรักษา
อืม
แต่ก็คือคนอื่นจะเป็นช่วยรักษาแต่พอสุดท้ายแล้วปุ๊บพวกผมต้องสรุปว่าคนนี้รักษานานเท่าไหร่
อืม
อื
หรืออย่างกรณีอันนึงที่เจอได้เยอะเหมือนกันของแพทย์นิติเวชก็คือพวกที่ถูก
อืม ค่ะ
ความผิดทางเพศนะครับที่ถูก
อืมข่มขืน
อ๋
ข่มขืนหรือ
กระทำชำเรา
อ
ทำแท้งพวกผมก็จะช่วยดูแลว่าคนนี้น่าจะโดนข่มขืนจริงไหมอะไรก็คือเขียนสรุปประวัติไปให้ตำรวจอะไรประมาณนั้น
คือเราพิสูจน์ เพื่อที่จะแบบให้เขาเห็นใช่ไหมอ๋อ
ก็จะมีการทั้งตรวจเช่นอาจจะเป็นการตรวจภายในมีการเก็บสิ่งส่งตรวจต่างๆอะค่ะไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับ
อ๋อ
ในช่องคลอดทางทวารหนักเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่พวกเราในการเก็บแล้วก็พอเราได้ผลจากทางห้องปฏิบัติการมาหมดแล้วอะค่ะเราก็จะเอามาเขียนเป็นรายงานชันสูตรให้ตำรวจก็จะมีทั้งส่วนที่เป็นเราตรวจเจออะไรบ้างแล้วก็ความเห็นของเราว่าเอ๊ะคิดว่าคนนี้เนี่ยน่าจะโดนกระทำชำเรามาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืมนี่ก็คืออย่างแรก
ครับ ครับหรือจริงๆมีเพิ่มตัวอย่างก็คืออย่างเช่นคนนี้บอกว่าสงสัยว่าตัวเองโดนวางยามาหรือเปล่า
อ๋
อืมใช่ใช่ใช่
ก็เคยมาเจอเรื่อยๆว่าเฮ้ยผมก็จะต้องตรวจสารพิษให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ ที่เจอในสิ่งปนเปื้อนในร่างกาย
อะไรประมาณนั้น
ใช่ครับโดน
อ๋อ
ใช่
วางยานอนหลับวางยาอะไรอย่างนี้ที่โดนบอกโดนลักทรัพย์อะไรอย่างนี้พวกผมก็จะช่วยตรวจเลือดตรวจอะไรให้แล้วก็ช่วยสรุปผลทางพิษวิทยาให้ตำรวจนะครับเพราะฉะนั้นจะ
อืม
อืม
เห็นได้ว่าไม่ได้ดูแค่ศพ
ใช่
บางคนจะเข้าใจเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ว่าเอ้ยโอ้ ไม่ได้คุยกับคนไข้หรอกโอ้ผมคุยกับคนไข้เยอะเลยครับ
เนื้องานแพทย์นิติเวชเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ จริงๆเราคุยหลายอย่างมากเลยนะคะเราคุย
ใช่
อ๋อฮะ
ทั้งกับทางญาติคุยกับผู้ป่วย
ค่ะ
คุยกับพนักงานสอบสวน
อ่า
ใช่ครับ
รวมถึงคุยกับทางอัยการศาลต่างๆใช่ค่ะ
พยานอย่างนี้มีไหม อื
ใช่ครับ
ม
ครับแล้วส่วนอีกงานหนึ่งนะครับก็คืองานนี้แหละที่คนทุกคนส่วนใหญ่รู้จักแล้วที่มีแพทย์นิติเวชดังๆก็อาจารย์พรทิพย์ก็คือ
ค่ะอีกงานหนึ่ง อ่าใช่เลย
ดูเกี่ยวกับศพคดีครับ
อ๋อฮะ
ศพคดีคืออะไรก็คือศพที่ต้องชันสูตรพลิกศพตามกฎหมาย
อ
อือหือ
ซึ่งเหตุมันจะมีทั้งหมด5อย่างที่ต้องชันสูตรพลิกศพก็คือฆ่าตัวตาย
ืม ค่ะ
ถูกผู้อื่นทำให้ตาย
อ่า
อือหือ
สัตว์ทำร้าย
ค่ะ
อุบัติเหตุ
โห
แล้วก็ไม่ทราบเหตุเพราะนั้นถ้ามันมีเหตุตาย5อย่างนี้ปุ๊บครับเขาจะเรียกแพทย์มาชันสูตรแล้ว
ค่ะ
อือหือ
แพทย์อันดับหนึ่งที่เข้าสู่การชันสูตรก็คือแพทย์นิติเวชแพทย์นิติเวชจะร่วมชันสูตรพลิกศพร่วมกับตำรวจ
อือหือ อือหือ
ฟังจากเนื้องานนะคะของอาจารย์ทั้งสองเนี่ยแอม
ประมาณนี้
งานแอมดูเด็กๆไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวแอมนะคะจะไม่ได้หยุดแค่ตรงนี้เพราะเดี๋ยวเราจะพาไปบุกห้องทำงานอีกห้องหนึ่งคือต้อง
ครับ
อือหือ
บอกว่าห้องนี้เป็นเหมือนห้องแบบเอาไว้เคลียร์งาน
ใช่ครับ
ออฟฟิศอะไรใช
ออฟฟิศเนาะเอาไว้ดูกล้อง
่
ครับ
เห็นอาจารย์หมิวแบบดูกล้องแต่ที่จริงแล้วเนี่ยจะมีอีกห้องหนึ่งห้องนั้นเป็นห้องอะไรนะที่จะพาไป
อือหือ เป็นห้องสำหรับชันสูตรศพค่ะ
คุณผู้ชมห้องชันสูตรศพนะคะ แล้วก็บอกเลยว่างานนี้ไม่มี stand-in พิธีกรไปเองนะคะ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไป ดูห้องชันสูตรศพหรือว่าห้องที่แพทย์นิติเวชค่ะใช้ในการทำงานของจริงไม่อิงนิยายติดตามกันได้ในเบรกหน้าอยู่ตรงไหนล่ะคะห้อง
เดี๋ยวพาไปอยู่ตรงนู้น
ตรงโน้นล่ะคะอืม
ครับ
พร้อมเนาะ
พร้อมค่ะอาจารย์
ไม่ค่อยพร้อมเลยเนาะ
โอเค
<laughs> มาค่ะเชิญค่ะ
ไป
เชิญเลยค่ะ
โอ้อันนี้ก็เข้ามาก็จะเป็นโซนลับข้างหน้าใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะแต่ว่าไฮไลท์ของเราอยู่ทางนี้
โอเค
โอเคค่ะก่อนที่เราจะเข้าไปนี้นะคะก็เดี๋ยวเราต้องมีการแต่งเนื้อแต่งตัวซะก่อนเนาะ
อ๋อนี่ไงขั้นตอนตอนแรกเลยในการเตรียมตัว
ใช่ค่ะ
ยังไงบ้างคะอาจารย์หนู
ก็ เราก็จะเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเราติดเชื้อเนาะเพราะว่าศพบางศพมันก็จะมีการแบบมี
โอเค
contaminate หรือว่ามีการปนเปื้อนบ้างนะคะ
อืม
ก็เราก็จะมีการเปลี่ยนเสื้อเนาะก็จะมีพวกอุปกรณ์ป้องกันต่างๆค่ะ PPE น่าจะเคยได้ยินตอนที่แบบเป็นโควิดใช่ก็จะเป็นพวกเสื้อกาวกาวกันน้ำถ้าเรากลัวว่าจะมีแบบเลือดกระดงกระเด็นใส่ตัวหรือเปล่าก็จะมีพวกปลอกขาปลอกแขนใช่ค่ะเป็นพวกเอี้ยมกันเปื้อนรวมถึงเป็นพวกหมวก
ค่ะ โอเคหน้ากากใช่ ปลอกขา อืม
ก็ใส่เป็น
หมวกคลุมผม
ใช่ๆๆรวมถึงพวกแมสต่างๆก็จะมีตั้งแต่พวก
อืม
N95 หรือว่า Surgical Mask ธรรมดาก็มีแล้วเราก็จะมีพวกหน้ากากกัน ป้องกันตาค่ะ
อ๋อโอเค
เพื่อมันไม่ให้แบบอะไรเข้าตาเรา
อันนี้ก็คือขั้นตอนแรกนะคะคุณผู้ชมในการเตรียมตัวก่อนที่จะเข้าไปยังห้องผ่า
อืม ใช่ค่ะก็จะเป็นแบบอย่างนี้เลย
นี่แบบนี้เลยก็คือจะเป็นชุดเต็มอย่างนี้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ได้เลยอ่ะนี้เรียบร้อยแล้วเนาะเราก็ได้แนะนำนะคะเรื่องของการแต่งตัวแล้วเดี๋ยวเชิญอาจารย์นะคะพาน้องแอมไป
อา
ตื่นเต้นมาก
โอเค
นี่ไงเราเจอ บุคคลอีกหนึ่งหนุ่มแนะนำตัวนิดนึงนะครับ
ครับสวัสดีครับนายแพทย์ณัฐพงษ์จันทร์แสงเพชรนะครับเป็นแพทย์ประจำบ้านสาขาวิชานิติเวชศาสตร์นะครับผม
นี่ก็คือเป็นแพทย์ประจำบ้านที่จะคอยดูแล
ใช่ค่ะนี่ชั้นปีที่เท่าไหร่แล้วนะ
ปีที่3ครับ
ค่ะจากทั้งหมด3ปีนี้ก็ใกล้จะจบเป็นแพทย์นิติเวชจริงๆแล้ว
โอ้ยตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นครับผม
<laughs> ค่อนข้างเกร็งค่อนข้างเกร็ง
ตื่นเต้นตรงใกล้จบหรือว่าตื่นเต้นในการทำงานนะคะ
ไปต่อ
ตื่นเต้นตื่นเต้นทุกอย่างเลยครับอาจารย์
โอเคได้เลยเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเมื่อกี้ก็ได้รู้นะคะขั้นตอนในการเตรียม
ครับผม
อืม
ตัวแล้วเกี่ยวกับก่อนที่เราจะเข้ามาสู่ห้องตรงนี้ก็คือห้องปฏิบัติการในการตรวจศพนั่นเองนะคะแล้วอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทำงานมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า
อือหือ
ก็จะมีอันนี้คือเตียงผ่าศพนะครับที่เราเห็นนะครับผมก็จะมีรายละเอียดก็คืออันนี้จะเป็นตาชั่งไว้สำหรับชั่งอวัยวะนะครับเผื่อมีความผิดปกติก็สามารถบอกได้ ถ้ามีการชั่งน้ำหนักด้วยนะครับเป็นข้อมูลร่วมส่วนนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เราเห็นนะครับส่วนใหญ่จะเป็นอุปกรณ์ผ่าตัดที่เอามาใช้เป็นอุปกรณ์ผ่าตัดพื้นฐานนะครับแต่ว่าอาจจะมีบางอย่างที่
ค่ะ
ลักษณะ ใช้สำหรับการผ่าศพนะครับเช่น
อืม
มีดใหญ่
อันนี้มีดใหญ่เอาไว้ หั่นอวัยวะนะครับอวัยวะภายในเนาะ
อืม
แล้ว สิ่งสำคัญเลยก็คือมีไม้บรรทัดนะครับวัดขนาดนะครับผม
อ๋อในการวัดด้วยเหรอคะอ๋
ใช่ค่ะสมมติว่าเรา
ครับผม
อ
เจอชิ้นเนื้อหรือว่าเจอบาดแผลอะไรเงี้ยเราก็ต้องวัดไว้
ครับ
อืมอ่ะต่อเลยค่ะ
อีกอย่างที่อาจจะขาดไม่ได้เลยก็คือกล้องถ่ายรูปนะครับเรา
อ๋อต้องมี
อ่า
ต้องบันทึก
กล้องด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าทุกอย่างที่เรามันเป็นทางคดีเนาะทุกอย่างเนี่ยเราจะมีการบันทึกไว้เป็นหลักฐานการ
ครับ
อืม
จดบันทึกอาจจะไม่ได้ละเอียดเท่าการบันทึกเป็นภาพถ่ายเนาะดังนั้น
ครับผม
ค่ะ
ทุกอวัยวะไม่ว่าจะเป็นทุกขั้นตอนในการผ่าชันสูตรค่ะเราจะมีการถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมด
ครับ
อืมได้เลยอ่ะอุปกรณ์ไล่ต่อมาเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นพวกอันนี้จะเป็นไฟฟ้านะครับเอาไว้ตัดกะโหลกศีรษะนะ
เลื่อยไฟฟ้า
โอ
ใช่ค่ะเพราะ
ครับ
้
ว่าตอนที่เราจะเปิดสมองดูเนาะเราก็ต้องมีการเลื่อยแล้วก็เปิดออกมาเหมือนเป็นหมวกเดี๋ยวจะอธิบายต่อ
ครับ
โอเคก็คือเราต้องใช้อุปกรณ์ตรงนี้ในการช่วยเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกมีดผ่าตัดธรรมดาแล้วก็พวกกรรไกรต่างๆเวลาที่เราใช้พวกเลาะดูเพื่อดูอวัยวะภายในเนี่ยต่างๆค่ะ
ครับ
อ่ะนี่คืออุปกรณ์นะคะคุณผู้ชมที่ใช้ในการชันสูตรนะคะเวลาทำงานในแต่ละครั้งเดี๋ยวแอมอยากรู้ดีกว่าว่าขั้นตอนค่ะในการชันสูตรพลิกศพค่ะอาจารย์
อืม อืม ใช่ ใช่ อืมอืม อืม
เรามีขั้นตอนยังไงบ้าง
ขั้นตอนเนาะขั้นตอนจริงๆอยากให้แบ่งเป็น2ขั้นตอนมากกว่า
อ่ะสองขั้นตอนยังไงบ้าง
ขั้นตอนแรกก็คือเป็นการชันสูตรพลิกศพนะคะก็จะเป็นการตรวจภายนอกเนาะหลักๆที่เราจะไปกันก็คือจะเป็นการชันสูตรพลิกศพณที่เกิดเหตุก็คือสมมุติว่ามีการตายผิดธรรมชาติเกิดขึ้นเช่นอุบัติเหตุจราจรอย่างเงี้ยค่ะคุณตำรวจเขาก็จะแจ้งให้เราไปเราก็จะไปดูกันที่ที่เกิดเหตุเลยว่าสถานที่เกิดเหตุเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะตามกฎหมายเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการจากแพทย์นิติเวชเนี่ยเขาต้องการให้เราตอบคำถามให้ได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
5-6 ข้อด้วยกัน
หรอ
อืม
พอจะบอกคำถามได้ไหมว่าห้าหกข้อเนี่ยมียังไงบ้าง
ได้ครับ ข้อแรกก็คือ1ผู้ตายเป็นใครผู้ตายเป็นใครเนี่ยจะมีความสำคัญมากๆเลย
อ่ะ จะได้รู้บุคคลเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดสิ้นสุดของหลายๆอย่างเนาะจุดเริ่มต้นเช่นไรเช่นพวกมรดกต่างๆคนคนหนึ่งตายไปลูกหลานจะได้มรดกต่อไปเนาะ
อืม อืม ค่ะ
จุดสิ้นสุดของอะไรจุดสิ้นสุดของพวกคดี
อ่ะ
อ่า
จะได้ปิดคดีได้
ใช่ค่ะเช่นสมมติว่าคนเนี่ยไปก่อคดีอาญาอะไรไว้
ค่ะ
การที่คนร้ายเสียชีวิตจะถือว่าคดีอาญาเป็นอันสิ้นสุดเนาะเพราะฉะนั้นก็จะเจอว่ามีคนแบบแกล้งตายหรือว่ามีการสวมศพต่างๆน่าจะเคยได้ยินข่าวกันมาซึ่งเนี้ยเรื่องของการไอเดนหรือว่าการที่เราจะตรวจว่าผู้ตายเป็นใครเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
อื ม อืม อืม ค่ะ
นะคะขั้นตอนหลักๆอันนี้เราจะแบ่งเป็น2ขั้นตอนก็คือจะเป็นขั้นตอน ทั่วไปก่อนก็คือเช่นดูรูปพรรณสันฐานต่างๆสีผมสีผิวรอยสักรอยตำหนิต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเราจะให้มันมีความละเอียดมากขึ้นมีความ confirm มากขึ้นมีความ ชัดเจนแน่นอนมากขึ้นเราก็จะใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง
แน่นอนชัดเจนอืม ค่ะ
หลักๆที่น่าจะเคยได้ยินกันก็จะมีพวกรอยพิมพ์รอยนิ้วมือเนาะ
อามีการพิมพ์พวกรอยนิ้วมือต่างๆเพราะแต่ละคนคือจะมีลักษณะชัดเจนเลย
อ่า ต่างๆใช่ใช่ค่ะอื่นๆก็จะมีพวกการตรวจ DNA
ค่ะ
น่าจะเคยได้ยิน นะคะแล้วก็จะมีพวกรอยพิมพ์ฟันต่างๆตอนที่เป็นสึนามิน่าจะเคยได้ยินกันเนาะแต่ละขั้นตอนแต่ละวิธีการก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะคะหลักๆที่เราใช้กันก็จะเป็นพวกรอยพิมพ์รอยนิ้วมือเป็นหลักเนาะเพราะว่าทำได้ง่ายแล้วก็
อืม อืมอืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องใช้กระบวนการอะไรซับซ้อนมากใช่ค่ะ
อืม นี่ก็คือขั้นตอนในการชันสูตรพลิกศพ
ข้อแรก ข้อแรก
ข้อแรกเท่านั้นนะคุณผู้ชม
ใช่ อ่า
มากันต่อค่ะ
ข้อที่สองก็คือ ผู้ตายตายที่ไหนหลักๆคือเราจะไปดูที่เกิดเหตุค่ะว่าอันเนี้ยเขาเสียชีวิตตรงนี้จริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นเสียชีวิตจากที่อื่นมาแล้วก็โดน
อืม อืม อาจจะเป็นการอำพรางหรือเปล่า
ใช่เอาศพมาจากที่อื่นหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
เอออันนี้แบบเจอบ่อยมากเลยนะ
อ๋อ
คือแบบแอมเจอตามข่าวดีกว่าที่เรารู้สึกว่าเป็นการเหมือนสวม
เออ อ่า ใช่
แบบเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ก็จะไปดูว่าอะสมมุติว่าคนคนนี้ดูแบบเสียเลือดเยอะมากเลยแต่ว่าที่เกิดเหตุถึงไม่ได้มีรอยคราบเลือดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะไปดูตรงนั้นว่าเขาเสียชีวิตตรงนั้นจริงหรือเปล่าการตรวจศพบางอย่างก็สามารถบอกได้ว่าตอนที่เขาเสียชีวิตเนี่ยเขาอยู่ในท่านั้นจริงหรือเปล่าเช่นเป็นพวกการตกตะกอนของเลือดการแข็งตัวของศพก็จะพอบอกได้
อืม อื
นะคะอันนี้จะเป็นขั้นตอนที่2เนาะคร่าวๆ
ม ค่ะ ขั้นตอนในการผ่าชันสูตรศพเนี่ยแอมว่ามันต้องละเอียดกว่านี้มากๆเลยอะ
อ่ะ ขั้นตอนในการผ่าชันสูตรศพเนี่ยก็เราก็จะมาผ่ากันตรงนี้แหละค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็คือเอาศพขึ้นอยู่บนเตียงเนาะ
อืม
เราจะเปิดแผล ใหญ่ๆ2แผลด้วยกันก็คือแผลที่1เป็นแผลที่บริเวณศีรษะนะคะก็คือจะเปิด
ค่ะ อ่ะบริเวณศีรษะกะโหลกนะ
ใช่เปิดจากหูข้างนึงไปถึงหูอีกข้างนึงเพื่อตรงนี้เราจะดูอะไรบ้างเราจะดูว่าเอ๊ะมันมีรอยฟกช้ำอะไรใต้หนังศีรษะหรือเปล่าเนาะเพราะว่าเส้นผมมันบางทีมันบดบังใช่ไหมคะบางทีเราอาจจะไม่เห็นรอยฟกช้ำจากด้านนอกเนาะเราก็ดูจากข้างในอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของลำตัวลำตัวก็จะเป็นแผลใหญ่เหมือนกัน
อ่า อือหือ อืม ค่ะ อ่ะ ลงมาแล้ว
ตั้งแต่คางลงไปถึงหัวเหน่า
โอ้ลงมาได้ตรงนี้เลยเหรอ
ได้ ใช่ค่ะก็จะเปิดตั้งแต่ในช่องอกเนาะก็จะใช้กรรไกรตัด
ค่ะ
ซี่โครงอันนี้แล้วก็จะ
ครับซี่โครง
ที่พี่นิกบอก
เปิดออกมาดูว่าข้างในเนี่ยมันมีเลือดหรือว่ามีการฉีกขาดมีการฟกช้ำอะไรของอวัยวะในช่องอกหรือเปล่ารวมถึงในช่องท้องด้วยนะคะแต่ละอวัยวะเราก็จะเอาออกมาแล้วก็จะมาชั่งน้ำหนักด้วยเครื่องนี้
ก็คือเครื่องชั่งอุปกรณ์ของเราสำคัญเลยอันนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าความผิดปกติของน้ำหนักบางอย่างอย่างที่น้องเนกได้บอกไปแล้วเนาะความผิดปกติของอวัยวะบางอย่างเช่นหัวใจโตอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้เป็นสาเหตุการเสียชีวิตกระทันหันได้
อื อยากรู้เลยเมื่อกี้ขั้นตอนเนี่ยเยอะมากไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนในการแบบพลิกศพ
อือหือ
ขั้นตอนในการชันสูตรผ่าศพนานแค่ไหน
ค่ะ นานไหม แล้วแต่เป็นลักษณะเคสดีกว่าถ้าเป็นเคสที่
อืม
คิดว่าเป็นตายธรรมชาติตายกระทันหันอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่
เคสธรรม ไม่ถึงประมาณ1 ชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเคสที่มีความซับซ้อนกว่านั้นเช่นพวกเคสถูกยิงถูกแทงที่เราจะต้องหาว่าคนเนี้ยอันไหนเป็นทางเข้าอันไหนเป็นทางออกสมมติว่า
ชั่วโมงครับผม
อืม
ยิ่งมีหลายๆแทร็กหรือว่าหลายๆรูที่โดนยิงมา
คือถ้ามีความน่าจะเป็นที่หลายๆเวเนาะหลายๆทาง
อ่า ใช่ใช่ใช่ค่ะอันนี้ก็อาจจะมีความนานมากขึ้นหน่อยอาจจะแบบมากขึ้นเป็น2ชั่วโมง3ชั่วโมงค่ะเพราะว่าบางทีเราต้องเก็บวัตถุพยานร่วมด้วย
บอกแล้วว่างานนี้นะคะไม่ได้ง่ายเลยนะอ่ะมากันอีกนิดนึงแอมอยากรู้เลยค่ะหลังจากที่เรามีการเกี่ยวกับเรื่องของผ่าชันสูตรส่วนต่างๆของร่างกายแล้วอาจารย์เรานำตรงเนี้ยชิ้นส่วนต่าง
อือหือ ค่ะ
ไปทำยังไงต่อ
ทำไงต่อเนาะโอเคใช่แล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะคนนี้เนี่ยมีการใช้สารเสพติดอะไรหรือเปล่าแล้วก็จะมีการตรวจคัดกรองก่อนเนาะ
นะ ค่ะได้เลยเดี๋ยวเชิญ
เพราะว่า
เดี๋ยวเชิญทางนี้
อาจารย์ อันนี้คือเป็นตรงนี้เลยเหรอ
ระวัง ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของชุดตรวจ ปัสสาวะเนาะ
อ่ะคุณผู้ชมนี่คือชุดตรวจนะที่เราจะใช้ในการเก็บผลเลือดใช่ไหม
อันนี้ปัสสาวะค่ะ
อ่ะปัสสาวะก่อน
อันนี้คือเบื้องต้นสมมติเรากำลังผ่าศพอยู่นะครับเราก็สามารถเก็บ
ปัสสาวะได้
ปัสสาวะของผู้เสียชีวิตมาตรวจได้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู
อันนี้คือเป็นชุดตรวจนะคะ
เดี๋ยวแกะให้ดูเลย
แกะให้ดูเลยนะเฮ้ยทำไมมันลักษณะคล้ายกับแบบ
โควิดเนาะใช่ใช่ก็เป็น
เออ
ครับ
หลักการคล้ายๆกัน
อ๋อเหรอแล้วถ้าแบบมันจะแสดงผลยังไงคะอันนี้อยากรู้เลย
ใช่ค่ะ อ่า
สมมุติว่าเราเก็บปัสสาวะเสร็จแล้วเราก็จะ
ถ้า
เก็บในภาชนะนะครับผม
ค่ะ
ที่สะอาดเนาะแล้วเราก็ ทำการหยดนะครับตาม
หยด ลงไป
อ่า
ข้อบ่งชี้ของตัวชุดตรวจนะครับว่าปริมาณกี่หยดเนาะ
ค่ะ อ๋อฮะ
ครับแล้วก็หยด เสร็จแล้วหลักการมันจะคล้ายๆกับชุดตรวจโควิดนะครับมันจะขึ้นเป็นขีดขึ้นมานะครับเนาะ
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าจะไม่เหมือนกันใช่ไหมเพราะว่าถ้าเป็นการตั้งครรภ์ถ้าเป็นการตั้งครรภ์เนี่ย
แล้วเราอ่านผลยังไงอ่ะ อ๋อมันจะสองขีดอ่ะ
ก็สองขีดคือท้องใช่ไหมคะแต่ว่าอันเนี้ยถ้าเป็น2ขีดคือปกติ
ถูก อ๋ออ่ะคือ
แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับ
ชุดตรวจใช้ลักษณะคล้ายกัน
กันแต่ว่าไม่
ครับ
แต่ผลในการอ่านคนละแบบ
เหมือนกัน ไม่ใช่ค่ะแต่ว่าขึ้น
ใช่ครับ
อืม
อยู่กับชุดตรวจเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็หลักๆเราก็จะต้องอ่านข้างหลังเนี่ยเป็นหลักค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะแล้วก็ยังเห็นมีสีแดงสีเขียวอันนี้คือใช้เก็บเกี่ยวกับตรวจอะไรเกี่ยวกับเลือดค่ะ
ถ้าเป็นพวกสีเขียวแล้วก็จะดูพวกเคสลมควันอะไรอย่างเงี้
อ๋อเคสลมควันอ๋อโอเคได้เลยเอาล่ะคุณผู้ชมอันนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับการเก็บผลเอาไปตรวจเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะหรือว่าเกี่ยวกับเลือดนั่นเองนะคะเพราะว่าในการผ่าชันสูตรศพแต่ละครั้งต้องใช้ความละเอียดมากๆแล้วก็ความรอบคอบมากๆในแต่ละครั้งและทุกขั้นทุกตอนเนี่ยแอมเห็นว่าเฮ้ย
ยใช่ใช่ ใช่ค่ะ ว่าเลือด ใช่ อืม ใช่
มันค่อนข้างที่จะแบบต้องเก็บอะ
อืม
ข้อมูลต่างๆแล้วก็เราผ่ามาแอมรู้แล้วว่าทำไมเราใช้เวลาเยอะเพราะมันต้องแบบเก็บเนาะในการแบบถ่ายภาพอะไรเก็บไว้เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราในช่วงต่อไปค่ะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูแบบเขาเรียกว่า
อืม
Exclusive กว่านี้อีก
อืม
เดี๋ยวเบรกหน้าเจอกันค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเราทั้ง3คนค่ะอยู่ที่ห้องเก็บวัตถุพยานซึ่งแอมก็บอกไปแล้วว่าเมื่อสักครู่อะว่า
อืม
Exclusive แล้วนะห้องนี้เป็นอีกหนึ่งห้องสำคัญมากเลยที่เราใช้ในการทำงานนะคะเพราะว่าหลังจากที่มีเคสในแต่ละครั้งเนี่ยเราก็ต้องเก็บวัตถุพยานต่างๆมาไว้ในตรงนี้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ยังไงบ้างคะอาจารย์
เพื่อรักษาสภาพให้ดีที่สุดก็เราจะมีหลายตู้นะคะอันนี้เดี๋ยวเรา
อือหือ
ครับ
ให้ดูตู้นี้ก่อนก็ได้อันนี้เป็นพวก
อืม
ได้เลย แอมเห็นมันเขียนด้านหน้าเลือดปัสสาวะเนาะ
อันนี้
อะไรอย่างนี้
นี่เก็บไว้เลยแล้วก็มีการเขียนนะคะเรื่องของวันที่
ใช่ ตู้ถัดไปนะคะก็จะเป็นตู้เก็บวัตถุพยานพวกต่างๆเช่นพวกทรัพย์สินของผู้เสียชีวิตพวกนาฬิกาอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจะเป็นพวกเชือกที่เขาใช้ในการแขวนคอเนาะรวมถึงบางทีถ้าเราสงสัยว่าเขาโดนทำร้ายหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีการต่อสู้มีการข่วนอย่างเงี้ยบางทีเราก็จะเก็บพวกตัดเล็บเขามาเป็นเศษเนื้อใต้เล็บ
อืม อ๋อ
เพื่อให้ไปตรวจ DNA อย่างเงี้ยต่อไปก็จะอยู่เก็บรักษาไว้อยู่ในตู้นี้ค่ะ
โอเคค่ะแล้วก็ใกล้ๆกับพี่นิกนี่
ใช่
อันนี้เป็น
คือ ตู้ เลือดหลังการวิเคราะห์แล้วเหรอคะ
ใช่ ครับก็คือหลังจากที่เราอันนี้ก่อนการตรวจวิเคราะห์เราก็
ใช่
อ่า
จะส่งห้องปฏิบัติการใช่ไหมครับแล้วเราก็จะแยกเก็บนะครับเพื่อไม่ให้มัน
ค่ะ
อืม
ปนกันเนาะ แล้วก็จะมาแยกเก็บในตู้นี้นะ
อืม
ใช่
ครับผม
โอ้แอมเห็นใช้อุณหภูมิ -40 องศาเลยเห
อ่า
ใช่ใช่ใช่
รอ อ๋อเป็นแบบ
ก็
เรา
นี้
คล้ายๆกันนะครับข้างใน
จะเก็บไว้
โอเคได้ค่ะให้เห็นภาพนะว่าห้องที่เราอยู่ตรงนี้เป็นห้องเก็บ
ค่ะ ใช่
เกี่ยวกับวัตถุพยานต่างๆนะคะ
วัตถุพยานใช่ค่ะ
ฝั่งด้านซ้ายของเราตรงนี้ก็จะเป็นวัตถุเหมือนกัน
ใช
ลักษณะคล้ายกันนะคะตามนี้เลย
่ค่ะ ตามนี้เลยใช่
เสื้อผ้าเอ่ยนะคะ
พวกนี้ พวกนี้บางอันก็จะเป็นพวกกระสุนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ
ก็เก็บไว้
โอ้ เฮ้ยทุกอย่างมันสำคัญหมดเลยใช่ไหม
อ่าโอเค
ใช่
คะ
ใช่ค่ะหรือว่าฝั่งนี้
ครับผม
ก็จะมีแบบ
อ๋อ
อัน
ศพ
มีด้านล่างด้วยเหรอ
นี้
ซากเด็กทารกบ้างอะไรอย่างนี้
อ่า
อ๋อ
เพราะว่าก็จะมีกรณีศพ
แต่ว่า
เกี่ยวกับ
เด็ก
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 ทารกหรือว่าบางอันที่เป็น
ที่เป็น อ่า
สมมุติว่าคนผู้หญิงโดนข่มขืนกระทำชำเรามาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการ
ครับ
มีเด็ก
ทำแท้งใช่ค่ะบางทีเราก็จะเอาเก็บ
อ๋อ
เด็กซากเด็กอย่างเงี้ยเป็นวัตถุพยานเพื่อตรวจหาว่าไปแมทช์ DNA กับคนร้ายอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เวลาเราผ่าชันสูตรศพเรียบร้อยแล้วค่ะชิ้นส่วนต่างๆเราจะเอาไปทำยังไงต่อ
อืม ชิ้นส่วนส่วนใหญ่เราจะคืนร่างนะคะแต่เราก็จะเก็บเป็นชิ้นเล็กๆของแต่ละอวัยวะค่ะ
อืม ค่ะ
เราจะแช่ฟอร์มาลีนไว้อาจจะแช่ไว้สักประมาณ2สัปดาห์ถึง1เดือนอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเราจะส่งไปที่ห้องแลบเพื่อให้ห้องแลบเนี่ยทำออกมาเป็นสไลด์เราก็จะเอาสไลด์เนี่ยไปดูใต้กล้องจุลทรรศน์อีกทีหนึ่ง
อืม อ๋อเหมือนตอนแรกที่แอมไปเจออาจารย์กำลังนั่งส่องกล้องจุลทรรศน์อยู่
ใช่ ใช่ใช่ค่ะเผื่อว่าเราจะมีเจอพยาธิสภาพหรือความผิดปกติบางอย่างที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเนาะเช่นพวกอาจจะมีการติดเชื้อหรือว่ามีการอักเสบของอวัยวะต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไปดู
อืม
confirm ว่ามีหรือไม่มีใต้กล้องจุลทรรศน์อีกทีหนึ่ง
เอาละค่ะท้ายสุดค่ะคุณผู้ชมเราเองก็อยากรู้เนาะว่าที่อาจารย์หมิวมาทำงานตรงเนี้ยเกี่ยวกับเรื่องของแพทย์นิติเวชมีความประทับใจหรือประสบการณ์อะไรดีเล่าสู่กันฟังไหม
อ๋อเอาตั้งแต่แรกเลยดีกว่าว่าทำไมถึงมาเป็นหมอนิติเวชเนาะ
ได้ ดีเลยอยากรู้
เพราะว่าหมอเนี่ยก็คือเรียนจบจากที่นี่อะค่ะเรียนจบที่รามานั่นแหละแล้วก็รู้สึกว่าชอบแล้วก็ประทับใจตั้งแต่ตอนที่เป็นนักศึกษาแพทย์อยู่เลย
ค่ะ อือหือ
แล้วก็มา elective หรือว่ามาลงวิชาเลือกเรื่อยๆค่ะก็รู้สึกว่าเป็นการทำงานเป็นอาชีพที่คนทั่วไปอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้รักษาคนไข้แล้วอาจจะไม่ได้เหมือนหมออาชีพทั่วไปหรือเปล่าเงี้ยค่ะแต่โดยส่วนตัวคิดว่าเป็นอาชีพที่เราได้ช่วยเหลือคนอื่นๆเหมือนกันแต่ว่าเป็นการช่วยเหลือในทางคดีความอย่างเงี้ยค่ะเป็นการค้นหาความจริงว่าสิ่งเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆคืออะไรแล้วก็
อืม ค่ะ อืม
ต้องใช้ความยุติธรรมแล้วก็ซื่อสัตย์สุจริตค่อนข้างเยอะคิดว่าเป็นอาชีพที่
อืม
ภูมิใจแล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้ตื่นมาทำงาน
แล้วพี่นิกล่ะคะ
ผมก็ประทับใจมากเพราะว่าเลือกสาขาไม่ผิดครับ
อืมนี่
อืม
ตื่นมารู้สึกดีใจที่ได้ทำงานตรงนี้
ว้าว
ในทุกๆวันนะครับผม
อ่าฮะแล้วนี่ก็ใกล้จะแบบจบแล้วปี
ก็ ครับใกล้จบแล้ว
ใช่ปี 3 แล้ว
3 อ๋อ จะเข้าสู่ลู่จริงแล้วนะไอ้ที่เราทำกันอยู่นี่คือยังซ้อมอยู่
รู้จริง เป็นรู้ที่ยังมีคนคอย
อืม
เขาเรียกอะไรดูแล
support
support ดูแล
ดูแลเออแต่ทีมนี้เขาน่ารักนะ
ก็ตื่นเต้นครับผมแต่ก็ประทับใจครับผม
อ่าฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาขานะคะที่แอมเองเนี่ยได้มาโอ้โหเรียกว่าเปิดโลกแล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนนะคะคิดว่าสาขานิติเวชศาสตร์เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องราวแค่เกี่ยวกับการชันสูตรศพพลิกศพทั่วไปจริงๆแล้วมันมากกว่านั้นวันนี้ก็ได้ทั้งความรู้ประสบการณ์และได้เห็นการทำงานจริงๆค่ะแอมประทับใจมากๆฝากไว้ด้วยนะคะติดตามกันได้เลยค่ะกับรายการ
อืม ใช่
Rama Variety ผ่านทางช่อง True Vision 42 ค่ะหรือว่าติดตามได้ตามช่องทางข้างล่างนี้เลยส่วนนี้ค่ะเวลาเราหมดลงแล้วนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่ใน EP หน้าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณค่ะทั้งอาจารย์และก็พี่นิ้งมากๆขอบพระคุณนะค
ขอบคุณค่
ค
ะ
ะขอบคุณ
รับ
แล้ววันนี้ค่ะได้เลยวันนี้เรา3คนนะคะลาไปก่อนเจอกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
ที่มาด้วยค่ะ ค่ะ
ครับ